ສະບາຍດີ LT Vision บริษัทเอกชนลาวตั้งเป้าปี 66 รับซื้อมันสำปะหลังจากชาวสวนให้ได้ 50,000 ตัน ปัจจุบันการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังของเกษตรกรเมืองนอง แขวงสะหวันนะเขต โดยบริษัทเอกชน บริษัทสายไหมขาเข้าขาออกเป็นผู้รับซื้อ โดยภายในปี 2566 ทางบริษัทได้ตั้งเป้าจะเก็บซื้อให้ได้อยู่ที่ 50,000 ตัน ราคาตามสัญญาประมาณ 2,500 กีบต่อกิโล หรือประมาณ 4.9 บาทต่อกิโลกรัม สำหรับมันสำปะหลังแห้งซึ่งผู้อำนวยการบริษัทเปิดเผยครับว่าทางบริษัทเริ่มเข้ามารับซื้อมันสำปะหลังเมืองนองเมื่อปี 2563 โดยราคาที่รับซื้อมันสำปะหลังดิบอยู่ที่ 1,000 กีบต่อกิโลกรัมหรือประมาณ 1.9 บาทต่อกิโลกรัม เริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นมาทางบริษัทสามารถรับซื้อได้แล้วกว่า 6,000 ตัน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี